จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนลูก ฮะ เดินเก่งจังเลยเราเนี่ยฮะ เดินเก่งจังเลย เดินมาจากนู่นเนี่ย ข้างหลังนู่นน่ะ จะไปไหนลูก ต้ม น้องจะไปไหนครับ คนเก่งจะไปไหนครับลูก เดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอุ้ย ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมมานอนตรงนี้อ่ะลูก เดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมมานอนตรงนี้อีกแล้วเหรอ อืม เอาเอาเอาจะเล่นพี่ข้าวเหนียว <laughs> เอ้ยดูท่านอนเดิมๆใช่เนี่ย จะเล่นกับพี่ข้าวเหนียวเหรอลูกฮะ จะจับพี่ข้าวเหนียวอ่ะพี่เหนียวพี่เหนียวมานี่หน่อย พี่เหนียว เล่นกับพี่ข้าวเหนียวอ่ะครับ เล่นกับต้มมาจ้ะเล่นกับน้าต้มดีกว่าไป อึ๊บ นี่ไง เล่นกับน้าต้ม น้าต้มเล่นกับน้องหน่อยเล่นกับหนูหน่อยนะต้ม น้าต้มเล่นกับหนูหน่อย หนูอยากเล่น <laughs> มือน้อยๆเนี่ยมือน้อยๆเนี่ย เนี่ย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  มือน้อยๆเนี่ย ดูก็สวยนั่นคึกคักอยู่คนเดียวตรงนั้น อย่าบังลูกกระตัง <laughs> กระตังนี่บังตลอดเลย เนี่ยมือน้อยๆเนี่ยมือน้อยๆเนี่ยเอ้ย เอ้ยมีความสุขจังเลย มีความสุขจังเลยพี่ตังอยากเล่นด้วยเหรอลูก เสียงใครเสียงยายโชค หม่ำข้าวหม่ำข้าวแล้ว เดินออกกำลังกาย เล่นออกกำลังกาย น้องเลือดน้อยเนี่ยอาจจะเหนื่อยไวหน่อยนะคะ แต่ว่าก็มีได้ออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย <laughs> เขาเขาไม่ยอมนอนช่วงหลังๆเนี่ยเขาเขาจะนอนเป็นช่วงๆ นอนเสร็จแล้วเขาก็จะออกมาเดิน เดินเล่นกับพี่ๆเขาอะนะคะ อาจจะหายใจเหนื่อยๆหน่อยบางครั้ง <laughs> ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ถ้าหนูเลือดน้อย เลือดแดงน้อย เดี๋ยวก็ดีขึ้นเนาะ แต่เขาอยากเล่นนะคะ เขา เขาไม่ซึมไม่เศร้า เขาอยากจะเล่นอย่างเดียวเลย เด็กน้อยเอ้ย เด็กน้อย นี่เขาสวย สวยเอ้ย สวย ต้มนั่งหลับอย่างเดียวไม่เล่นกับหลานเลยต้ม หืม ต้มเอ้ย หลานอยากเล่นด้วยเนี่ย คึกคักคึกคักอยู่คนเดียว อยากจะเป็นแผลอยู่ใช่ไหมครับลูก อยากเล่นอยากเล่น เป็นไงสมชาย ออกมาเล่นข้างนอกครับ ป้ากล้วย ครับ ลุงปูน <laughs> อยากเข้าบ้านนั่นเหรอเออไม่เอามารับลมข้างนอกไง อยากเข้าบ้านนั่นเหรอลูก ฮะ ลุงปูน เขาเรียกใหญ่เลย อยากเข้าบ้านนั่นเหรอลูก อุ้ย <laughs> ปิดแฟลชแล้วมืดเลยใช่ไหม มืดเลย ให้ลุงปุ้น สมชายป้ากวยออกมารับลมข้างนอกกันนะคะ <laughs> ดูหน้าลุงปุ้นสิเนี่ย ลมเย็นสบายไหม เย็นสบายไหมลมอ่ะ มีลมไหมวันเนี้ย ฮะ มีลมไหมลูก ปุ้นครับ มีลมไหมลูกฮะ สมชาย เป็นไงลูก เป็นไง ฮะ สมชาย ปะกวย สบายเลยเนาะ อยู่นี่ก่อนนะ อยู่นี่ก่อนนะ ใช่ไหมลูก อยู่นี่ก่อนนะ รับลมไปก่อน เหมือนสิงโตเลย <laughs> เหมือนสิงโตเลยลุงปุ้นอ่ะ อืม รับลมเย็นสบายใช่ไหม เออ อยู่นี่แหละ เดี๋ยวไว้ดึกๆ ดึกๆหน่อยแม่จะเอาเข้าบ้านนะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอ้โห ทำอะไรกัน ฮะ แล้วท่านั่งข้าวปั้นชิเนี่ย ท่านั่งข้าวปั้นชิ ข้าวใหม่กับ น้าต้มอยู่เหมือนเดิม ใหม่ยังเล่นเหมือนเดิมเหรอลูก ใหม่ยังเล่นคนเดียวไม่มีใครเล่นกับหนูเหรอ ยายโชค <laughs> ยายโชคไม่ให้ ไม่ให้เขาเขาตังเข้าใกล้ ขู่เขาตัง เขาตังอยู่นี่ เขาตังกับเขาเขาเมา